สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า ก้อยกุ้งกับยายแม็กจ้า กุ้งพี่สาวยายแม็กฝากเมื่อวานจ้ะ เวฟแล้วเรียบร้อยจ้า นี่คือกุ้งที่ยายแม็กเตรียมไว้ก้อยเนาะจ้าเนาะ ผู้ลางคนก็สิว่าแจ่วกุ้งเนาะจ้า แล้วก็มีเกลือกับชูรสนิดหน่อยนะคะ ที่ยายแม็กเหลือจากแกงนะคะ ยายแม็กก็เก็บไว้จ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าผสมกันเนาะจ้าเนาะ หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นำจ้ะพี่น้อง แล้วแต่จะใส่ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กก็จะใส่จ้ะ แล้วก็มีข้าวคั่วพริกป่นจ้ะ หอมผักชี แล้วก็ผักแพวจ้ะพี่น้องจ้า มะนาวมะกอกนะคะ มาจ้า มาตำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า มาตำกุ้งกับยายแม็กเด้อนะคะ แจ่วกุ้งแซ่บๆจ้า จ้า ยายแม็กจะใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เลือกเอาตามที่พอกินเนาะจ้ะเนาะ ตำหลายเดี๋ยวกินบ่หมดจ้ะ ยายแม็กเอาส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า ตำเบาๆจักหน่อยจ้ะ บ่ตำโดนนะจ้ะพี่น้องจ้า เอาพอหนวดกุ้ง หนวดกุ้งนิ่มเนาะจ้ะเนาะ หนวดกุ้งจะแข็งนะจ้ะ ตำให้หนวดกุ้งหักจักหน่อยจ้ะ เสร็จแล้วยายแม็กจะใส่เกลือเลยจ้ะ กับชูรสลงไปเลยจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าจ้า ผสมน้ำปลาแล้ว ถ้าเกิดว่าบ่นัวค่อยเติมนะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า จั่งใดเดี๋ยวเกินไปก็จะเป็นแนวอื่นจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ข้าวคั่วพริกป่นจ้ะ ยายแม็กกะแล้วว่าใส่ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง นวดจักหน่อยจ้ะ ก็มีน้ำที่ออกจากน้ำปลาร้ากับน้ำมะกอกเนาะจ้ะเนาะ มะกอกอีสาน บ้านยายแม็กก็เอิ้นว่าหมากกอก หมากกอกนะคะ หมากกอก บ่แม่นว่า คันเอิ้นว่าบักกอกก็เป็นภาษาแบบว่า เอิ้นง่ายๆตามภาษาอีสานบ้านยายแม็กเนาะจ้ะ บ่แม่นคำหยาบเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กก็ขอซิมก่อนนะจ้ะ ใส่วิธีหยิบไปจ้ะพี่น้องจ้ะ มือสะอาดแล้วจ้ะ เกือบแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่อีกนิดนึงจ้ะ บีบมะนาวลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตามด้วยพระเอกนางเอกจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง หยวกอีกทีจ้ะ ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่ ใส่ลงไปให้หมด เสียดายจ้ะ สุดยอดระบาดดี ซิมอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ โอ้ย ม่วนจ้ะพี่น้อง <laughs> ตำไปเท่าใดม่วนไปหน้าจ้ะ เสียงครกยายแม็กดังดีๆจ้ะพี่น้อง เป็นครกอลูมิเนียมนะคะ หาซื้อบ่ได้จ้ะ นำท้องตลาด อันนี้มีคนเฮ็ดให้ยายแม็กจ้ะ เสร็จเรียบร้อย น่ากินบ่จ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินแจ่วกุ้งกับยายแม็กจ้า แซ่บๆเลยจ้า ให้ครบสูตรจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เชิญข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆมาด้วยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆกับยายแม็กจ้ามื้อนี้จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องเข้ามาชมคลิปยายแม็กเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆจ้า ยายแม็กไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า